อ่ะ พี่น้อง
<laughs> สบายดีพี่น้อง พี่น้อง ผู้ใดว่าเมืองลาวเศร้าแล้ว แต่ไผสิว่าเด้อพี่น้องค่ะ มาค่ะ พี่น้อง เว้าหยอกซื่อๆดอก มากินตำซั่วข้าวปุ้นปูนานำกันเด้อ แล้วก็ทอดแมงจิโป่มกรอบๆ นี่พี่น้องเอ๋ย นี่ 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 อาหารแลงมื้อนี้เฮ็ดเอง ฝีมือข้อยเอง
มือถือพ่อมา
ฝีมือข้อยเองเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอากิน
ใส่ใบมะกรูดกรอบ
ๆ เมียกินผัวนั่งเฝ้าเนี่ย
ถ้าอยากกินก็มากินนำกัน นี่พี่น้อง ข้อยทอดเอาจนกรอบเด้อพี่น้อง บ่เชื่อสิกินให้เบิ่ง
เอาขอเฮ็ดอันนี้ให้แม่ก่อน
อร่อย แซ่บหลาย มันกับมัน
จิโป่ม
ใบมะกรูดด้วย
จิโป่มใส่ไหมไหม
ใบมะกรูดกรอบๆให้ สู้ได้ยังไง มาค่ะมา นึ่งข้าวเต็มกล่อง บ่มีไผกินข้าวตามเคย พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ตำซั่วข้าวปุ้นปูนาเด้อพี่น้อง มาค่ะมา มากินนำกันบัดนี้ ป๊าด ที่โตเผ็ดขนาด จ้ำกันเด้อ จ้ำกันเด้อ กับปูนานี่ขั่วคักแน่ เอาเลย เห็นยูทูบเบอร์อันเพิ่นอันหลายช่องได้เฮ็ดคลิปอันปูไต่อะนะพี่น้อง แต่มนบ่กินดิบอะนะ ก็เลยบ่เฮ็ดคือเพิ่น
เพิ่นปล่อยใส่เลยเลย ใส่ยำๆๆนะ
อร่อยดิ ข้าวคั่วเขาก็มาตำใส่พี่น้อง บ่มีฮอดผัก ไปตลาดก็ลืมซื้อผักเนาะ คิดว่ามีผักกินเฮือน มีสีเล็บนำได้พี่น้องเอ้ย อร่อย ถ้าผู้ใดจะกินจิโป่มเด้อพี่น้อง ตลาดนาแก ตลาดมุกดาหาร พรเพชร มีขายนะคะ ถ้าผู้ใดอยากสั่งออเดอร์ ถ้ามันเป็นสะพานออเดอร์ให้ ฝากเงินมา เดี๋ยวซื้อให้ ฝากไปให้ <laughs> พี่น้องคะ <laughs> ฝากเงินมาหามนเด้อ มนซื้อให้ เอาที่อยู่ไว้ ผู้ใดอยู่ในเมืองอ่ะ ถ้าสั่งก็ต้องแกะขี้มันออกก่อน แกะตีนมันออกก่อน แล้วก็คั่วพี่น้อง คั่วแล้วก็ส่งเข้ากรุงเทพฯ มื้อเดียวฮอด ได้กินไว ครับ หาก็ได้กินปีนี้แหละ เพราะว่าก่อนสิซื้อกิน คืออยากนะมื้อนี้จิหล่อ ข้อยสิมักซื้อตอนนั้น ยามเกี่ยวข้าวพุ้น มันมีไข่พี่น้องค่ะ มันจะอร่อยมากเลย แถวจังหวัด แถวอีสานเฮาเนี่ยมี อาจจะมีทุกจังหวัดอยู่จิโป่มน่ะ
มันหลายเนาะ หน้านี้เนาะ
อยู่สกลนครก็มี นครพนม ธาตุพนมแบบนี้ มุกดาหารเฮากับพรเพชรเด้อพี่น้อง แต่ราคาก็จะแพงแหน่จักหน่อย หมาหอนนี่คือชีวิตประจำวันของเขาเด้อ มื้ออื่นวันพระ
บ่แม่นหมามันน่ะ
วันนี้วันโกนหรือเปล่า
ฮ้องหาเจ้าของเพิ่น เจ้าของมันไปเฮ็ดงาน บ่มีคนอยู่นำเขา เขาก็ฮ้องหาเจ้าของ ของมันไปเฮ็ดงาน เขาคิดฮอดเจ้านายเขา ฮู้หมาลาวเนาะ เนี่ยนะกะอันยามเจ้าของมันปล่อยมันก็แล่นมาเล่นอยู่นี่ คือพี่น้องเห็นแหละตอนนั้นเนาะ
เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นข่อยมา
ตั้งแต่เฮาเลี้ยงไก่เด้ เฮาบ่ค่อยเปิดประตู
บ่เห็นเพิ่นมา
เออ เพิ่นก็บ่มา อันเปิดประตูเพิ่นก็แล่นพัดมาโลดแล้ว เพิ่นนั่นล่ะฮ้อง มันหลายโตนำพี่น้อง แซ่บบ่แม่
แซ่บ แซ่บไปดีละ
กินโลด พอให้กำลังใจ
เบิ่งอยากจ่อย เบิ่งกินข้าวแน่ มุ้ยใส่ มุ้ยใส่ คงสิจ่อยอยู่ดอก
ค่อยได้กินของหวานนะอีแม่ แล้วเทได้อีกถ้วยหนึ่ง
แซ่บไหมเนาะ
แซ่บ ตอนเรากินก็เอามาหน้าให้เรา มาหน้าก็สิกวนยาย บ่าวเพชรก็เลยเอา น้องม่วนเฮ็ดกับข้าวเด้ พ่อก็เอาลูก ยายก็เลยนั่งกิน พอตอนท้ายคลิปเลยไปกินนำลาวคำหนึ่ง มาซิมคำเดียวมันหมดถ้วยเลย
ดูมีดาวเลย กินผู้เดียวก็แซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มันหิว สบายอยู่ บ่เคียง ไปนั่งหลายคนเคียงกัน มื้อนี้ไปหาหน่อไม้บ่เนาะ
แต่ยามสังสรรค์กับหมู่ก็กิน ยามโชว์กินก็กิน คนเดียวก็มี กินกับแม่ก็มี
แม่เราก็บ่อยากอะ เอาอิ่มแล้วว่ะ
เราอิ่ม เรากินบ่ได้ กินของหวานแล้วเนาะ เฮ็ดคลิปเรา คนเฮ็ดคลิปก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะแม่เนาะ ที่เพิ่นก็อยากมีเฮ็ดทางเพิ่น โมเมนต์เพิ่น
เฮ็ดของไผของมัน
แม่น พี่น้องต้องเข้าใจเด้อ แม่ลาวก็เฮ็ดคลิป ลาวกินของลาวแล้ว ลาวก็มากินนำลูก ลาวก็กินบ่ได้ ลาวอิ่ม อันเดียวลูกก็กินซ่องเจ้าของแล้วก็อิ่มเด้บัดนี้ กินนำยายบ่ได้บัดนี้เนาะ แม่นบ่แม่ นอกจากยามโทมหิวพร้อมกัน
มักกะปูซ้ำนี่ค่ะ ตำใส่มะขามหน่อยเด้อพี่น้อง แซ่บแท้ๆ เลย แต่ผักขะแยงนำ เอาปูหยังก็บ่แซ่บส่ำปูแป้นดอกเนาะ ปูใบไม้อะ ยามมันได้นี่ ใกล้สิฮอดยามมันได้นี่ มันเหลือง สมัยตะกี้เนาะ ตอนมันแม่ทองเราอยู่เนาะ เดือนหงายเนาะ เขาเจ้าบุญส่งเฮือ เออ ลอยกระทงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สมัยนะคะ ไปตักเอาได้คืนหนึ่งได้ 20 โล กับปูแป้นน่ะ มันลอยหนาถึงในบ่อกุ้ง ใบพัดเนาะ ใบพัดมันตี ตักเอา ตักเอา ส่วนเอา ส่วนเอา จะตัวใหญ่ๆ ทำไมนะ โลถูกๆ หนึ่ง 40 บาท เนาะพ่อ
ครับ
บ่ได้แพงคือซุมื้อนี้ มื้อโลละ 200 เพิ่น ถ้าตัวแม่มันนะ คัดนะ ถ้าตัวผู้โลละ 100 ตัวแม่หาโลละ 200 มันมีไข่ด้วยจ้ะ ปูเนี่ยมันสิมีไข่ทุกตัว อร่อย ขั่วแล้วเอามาป่น โอ้ย แซ่บ โอ้ ปิดไปก่อน โอ้ ปิดไป
เป็นหยัง
น้ำหนักขึ้น โพดโพด กินข้าวตำ กินตำข้าวปุ้นเราก็เป็นแป้งแล้ว มากินข้าวเหนียวใส่อีก ขึ้นเบิ่ง
มากินแล้วไปหาอาบน้ำอาบท่านอน บัดเล่นนำลูกเจ้าแล้วมาหยอกกันอีก แอ๊กก็สินอนบัดนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ครัวมนต์หน่อยเด้อพี่น้อง
สิซักผ้า
สิซักผ้าอีกบ่ โอ้ คือได้เล็บงามเลย
คนงาม
<laughs> อิ่มยังบัดนี้
พอละพี่น้องเอ้ย มันสิอ้วน 100 โลแล้ว อีก 30 โลก็ฮอด 100 โล
ลาป้าลุงแล้วนั่น
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ